สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วย <laughs> การอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนทุกท่านนะคะ หมอแจนดีใจมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกสายยานนะคะ กับขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะ ท่านใดที่จะสมัครสมาชิกนะคะ สายยานทุกสายยานนะคะ 65 บาทแล้วพูดคุยนะคะ ในช่องลับพิเศษของเรานะคะ แล้วก็ คนที่จะเรียน ไพ่ทาโร่นะคะ คือสมัครสมาชิกหน้าช่องนะจ๊ะ การสมัครสมาชิกหน้าช่องรายละเอียดนะคะ ไพ่ทาโร่900 บาทต่อเดือน คุณกดสมัครสมาชิกแล้วก็เลื่อนไปนะคะ ช่องทางการชำระเงินเนี่ย มันก็จะมีให้เลือก คุณจะจ่าย True Wallet PayPal หรืออะไรก็นะคะ แล้วแต่ที่คุณสะดวกแล้วกันนะ ก็มีคลิปวิดีโอแฝงไว้ 10 คลิป คุณไปฟังได้เลยทั้งเดือนอะนะคะ การอธิบายไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครอยากแบบ อยากดูดวง อยากทำงานเป็นยูทูบเบอร์ดูดวงแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แบบคำถามอะส่วนใหญ่มันจะเน้นความรัก เพราะว่าการดูดวงหรือแปลไพ่เรื่องความรักมันจะหาคนทำยากนะคะ บอกเลย จริงๆค่ะ เพราะหนังสือส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับเรื่อง ทั่วไปแหละนะคะ งานอะไรแบบนี้นะคะ เอาละจ้ะขออนุญาตโฆษณาประชาสัมพันธ์พอแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่านะคะ ไพ่เล่าเรื่อง Twin Flame Reunion นะคะ คนรักเก่าของคุณที่อยากจะติดต่อสื่อสารเนี่ย คลิปที่แล้วเราทำไปแล้ว คลิปนี้จะต่อจากคลิปนั้นนะคะ เราจะมาดูว่า ข้อความรักจากคนเก่านะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ติดต่อคุณมานะคะ หรือว่าติดต่อมาแล้วจริงๆอ่ะ บางคนคนคนนั้นอาจจะไม่ได้พูดสิ่งที่อยู่ในหัวใจเขาจริงๆนะคะ เราจะดูว่านะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ ข้อความรักจากเขาถึงคุณนะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ไม่มีความบังเอิญนะที่คุณมาได้ชมคลิปนี้นะคะ ใครชอบสไตล์การอ่านของหมอแจนอ่านไพ่อะกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ส่วนใครที่ไม่กดสมัครสมาชิกหมอก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา ส่วนหนึ่งจะเป็นรายได้ให้หมอแจนนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นรายได้ให้หมอแจนนะ เอาไว้ กินข้าวนี่แหละนะคะ กินข้าวดูหนังฟังเพลง ไม่ใช่ดูหนังฟังเพลง กินข้าวดูหนังฟังเพลง ไปบวชไปปฏิบัติธรรม อ้าว ทำไมบอกว่าไพ่หัวกลับหมดเลย วันนี้หมอตั้งใจเอาไพ่หัวกลับเล่นนะคะ เขาบอกว่ามีการบล็อกกันไปอ่ะ นะคะ ยังคงรักเขาไหม ยังคงคิดถึงเขาไหม รู้สึกถึงเขาบ้างไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ตั้งแต่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ มีความคิดสักครั้งหนึ่งไหมที่คิดว่าในอนาคตเราจะกลับมาคืนดีและเดินไปด้วยกันในวันข้างหน้า ว้าว โอ้ my god เลยไม่น่าจะเชื่อ เนี่ยค่ะ บอกเลยนะคะ เขาบอกว่านะคะ เขายังคงมองเห็นคุณค่าของคุณ นะคะ เขาบอกว่าให้มันจบสิ้นได้ไหมนะ กับสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิม นะเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ นะคะแต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะ ในความเงียบนี้นะคะมันเหมือนว่า กลัวมันมีปัญหา นะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณและไปด้วยกัน หมอขอขยายหน่อย โอเค มันเหมือนว่าเขาเสียใจที่ไม่ได้ดูแลคุณดี7เหรียญ3ดาบเขาเสียใจ เนี่ยเห็นไหมเสียใจต้องให้คุณรอคอย อดทนคือคุณอึดอัดแหละ ไม่เอาใจใส่ ไม่ดูแล นะคะไม่มีความหวานไม่โรแมนติกกับคุณเลย นะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปหาหรือมาหาหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะอาจจะอยู่ไกลใครบางคนไม่รู้เป็นทหารหรือเปล่า นะสิ่งที่เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจ เขาไม่ได้ดูแลประคบประคองเนี่ยประคับประคองเห็นไหมเนี่ยไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ ที่จะให้ความสัมพันธ์นะมันพัฒนาไปในอนาคต เขารู้สึกยังไงกับการที่เป็น Queen of Pentacles ของคุณเดี๋ยวหมอขอ เรื่องนี้ก่อน โอ้โห เขาบอกว่าเนี่ยคุณเป็นคนที่ดีนะไม่ทิ้งเขาเลยอ่ะเป็นบัดดี้ที่ดีมากๆเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเป็นแสงสว่างให้เขาด้วยในโลกใบนี้ถ้าไม่มีคุณนะ แสดงว่า energy อันนี้นะบอกเลยนะคุณดีกับเขามากเลยคุณเป็นความสบายใจของเขาเป็นความหวังหรือเป็นแสงสว่างด้วยนะเนี่ย The Sun อะ ทั้งดวงดาวทั้ง The Sun แล้วก็สองถ้วยด้วยอะมันเหมือนว่า คือในยามที่เขาลำบากหรืออะไรในอดีตที่อยู่กันมาเนี่ยคุณเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเขานะคะคุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาอะนะคะเนี่ยมันเหมือนเขาอยากกลับมาเลือกคุณเนี่ยหกไม้เห็นไหมคะเนี่ย แสงมันจ้าปะหมอเปิดประตูหลังหน้าหลังบ้านไงนะคะ ขออภัยนะ คะอันนี้เห็นไหมสองถ้วย ถ้า Twin Flame ครั้งนี้ที่ส่งข้อความมาหาคุณถ้าคุณมีดวงเป็นเนื้อคู่กันก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ กลับมาต้องเคลียร์ก่อนนะเพราะ The Sun คือคำว่าเคลียร์ให้เข้าใจคุณบอกเขาไปทั้งหมดทั้งใจที่อยากจะพูดไม่ต้องอมพนำอะไรทั้งหมดชอบอะไรหรือไม่ชอบ เขาก็จะคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณให้มันสบายใจเนี่ยเห็นไหมคะให้มันสบายใจ แต่มันมี energy พลังงานบางคนเนี่ยที่มาไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกล บางคนไม่เคยเจอกันนะแต่มันอยู่ไกลมาไม่ได้เขาก็เสียใจคุณเข้าใจไหมคะมันจะแยกประเด็นนะมันจะแยกประเด็นแบบว่า คุยทางโซเชียลออนไลน์เฉยๆแล้วคนนี้เคยหายไปแล้วก็กลับมาคุยแล้วก็หายไปอีก และเขาสัญญาว่าจะมาแต่ไม่ได้มาโอเคปะ นะคะ แล้วก็มันมีอีกกรณีก็คือคนคนนี้นะคะ คนของคุณอะ เป็นคนไทยด้วยกันแหละทำงานที่ไหนไม่รู้แต่น่าจะไกลจากคุณนะคะ บางคนก็เป็นทหารได้เป็นตำรวจก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับขับรถวิ่งส่งของหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ อย่างเงี้ยได้หมดนะคะมีการเคลื่อนย้ายที่ต้องไปทำงานเดินทางบ่อยๆหรืออะไรก็ได้นะคะทหารตำรวจอะไรแบบนี้ก็ได้ทีนี้เวลาที่เขามีปัญหาเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเนี่ยคุณน่ะก็เป็นคนที่คอยช่วย support เขาด้วยนะเรื่องเงินด้วยอันนี้หมอพูดตามตรงไปเลยนะ ไม่รู้ว่าหญิงหรือชาย ที่แปลจากไพ่นะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรถึงคุณอีก เขาเฝ้ารอคอยนะ6เหรียญ <laughs> 6เหรียญนะการจ่ายนะคะ6เหรียญการจ่ายนะเห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้เขาปวดหัวมากเลยหาทางออกไม่ได้นะคะแล้วก็10เหรียญ เห็นไหมนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยไพ่มันบอกเลยนะว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เขาอยากแบบกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอะที่ความมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งอะนะคะ อันนี้อาจจะหมายถึงภรรยาเก่าสามีเก่าที่อยู่ที่มีชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ด้วยที่มีลูกแล้วด้วยก็ได้นะก็คือมันเหมือนว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มีก็คือแบ่งก็คือเกื้อกูลกันน่ะแหละประมาณนั้นแหละนะคะ ตอนนี้มันเหมือนแบบ ที่เขาทิ้งคุณไปหรือห่างคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกแบบปวดหัววุ่นวายใจหรือชีวิตเขาตอนนี้กำลังมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะก็เลยนึกถึงคิดถึง นึกถึงและคิดถึงนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอก2เหรียญเห็นไหมคะอยากกลับมาเป็นคนสำคัญเลยค่ะอยากกลับมาเป็นสามีอยากกลับมาเป็นภรรยาถ้าผู้หญิงก็อยากกลับมาเลือกคุณเป็นสามีนั่นแหละเอาง่ายๆเลยสลับคิดกันง่ายๆแค่นี้แหละถ้า Emperor มาก็คือผู้ชายคนนั้นอยากกลับมาเป็นสามีตัวจริงของคุณกลับมาเป็นตัวจริงที่คุณยังจะต้องการเขาอะค่ะนะคะเนาะ แต่ถ้าผู้ชายดูก็คือคุณอะเขาอยากกลับมาเลือกคุณได้ไหมเลือกคุณเป็นสามีหรือเป็นแฟนเหมือนเดิมได้ปะเนี่ย2เหรียญหมอก็ยังเน้นเรื่องเงินนะเพราะมันมี6เหรียญออกมาเข้าใจไหมคะ หมอต้องพูดเรื่องนี้ด้วยก็จะพูดให้หมด นะคะ4ถ้วยหัวกลับ นะคะ เขาบอกว่าแต่เขารู้สึกเหมือนว่า จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ว่ากลัวคุณไม่พอใจหรืออะไรอย่างนั้นหรอกนะ นะคะ คือมันเหมือนว่ามันยังจะมีความรักหรือมันอยากจะคือมันเป็นความหวาดระแวงมากกว่า มันไม่ได้พอมันไม่ใช่ว่าไม่พอใจนะในสถานการณ์หรืออะไรอ่ะมันเป็นความหวาดระแวงเนี่ยนะคะเด็กดาบเนี่ยมันเป็นความหวาดระแวงว่า มันเป็นความหวาดระแวงของเขาแหละที่เขาจะส่งข้อความหาหรือทักหาหรือกลับมาเนี่ยแหละนะคะว่า จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเขาจะ action ไหม ไพ่พระเลย จริงๆมันเหมือนน่ะ จริงๆมันเหมือนแบบว่า จริงๆมันเหมือนแบบว่าเขาอะนะคะที่เขารู้สึกอะมันเหมือนว่าคุณอะเป็นคนดีจิตใจดีหรือถ้าเกิดว่าคุณ เขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คุณอย่างเงี้ยหมายถึงคนไทยทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากติดต่อผ่านทางผู้หลักผู้ใหญ่คุณมากกว่าที่คุณจะได้รับรู้ตัวเขาถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคุณเคยอยู่ด้วยกันแต่งงานเป็นสามีภรรยาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรู้อะแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณน่ะนะก็รู้จักเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะเข้าแบบทางนั้นอะไรแบบนี้ต้องมีคนคอยช่วย ต้องมีคนคอยช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมีคนคอยช่วยประสานน่ะ ประสานความสัมพันธ์น่ะไอ้สิ่งที่เขาคิดน่ะนะคะ ว่าคุณจะให้อภัยไหมอะไรแบบนี้ Devil นะคะ Devil นะ Devil เห็นไหมความอยากความต้องการของเขาทั้งหมดแหละนะ ความอยากความต้องการของเขาทุกเรื่อง คือกิเลสของมนุษย์มีอะไรมั่งก็ทุกเรื่องนั่นแหละนะตอนที่เขาอยู่กับคุณนะแยกเป็นกรณีไปเลย ที่คุณน่ะคุณคิดของคุณเลยหมอไม่ระบุแล้วกัน เพราะบางทีหมอระบุ Devil มีคนมาเม้นว่าหนูยังไม่ได้ได้กับเขาก็เป็นของคนอื่นแล้วก็เวลาหมอก็พยายามพูดหรืออธิบายในคลิปก็ยังจะไอ้นี่ไงแบบบางคนก็ยังไม่เข้าใจไงยังไม่เข้าใจยังงงว่ากูยังไม่ได้ได้กับเขาทำไมมาว่ากูได้กับเขาแกไม่ได้ดูคนเดียวไง <laughs> ยังงงไม่เข้าใจบางคนก็งงไงอ่ะ Devil นั่นแหละ ความต้องการของเขาอ่ะสิ่งที่เขาจะมาหาคุณคือความต้องการของเขาหมอไม่ได้หมายถึงระบุว่าเซ็กหรือไม่เซ็กนะ สิ่งที่คุณเคยให้อะไรเขาไปอ่ะที่เขาเคยได้ประโยชน์จากคุณเอาง่ายๆเลยอ่ะ นะคะอันเนี้ยง่ายๆเลยนะเห็นไหมเนี่ย เอาง่ายๆเลยอ่ะเห็นไหม เอาง่ายๆเลยอ่ะนะคะหมอไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหนตรงไหนอะไรยังไงคิดประมวลผล ไอ้นี่แล้วกันคิดประมวลผลแบบว่าในสถานการณ์นั้นคุณเจอกับอะไรนั่นแหละคิดไปย้อนไปในอดีตนั่นแหละก็คือสิ่งนั้นแหละที่เขาต้องการนะมันเป็นคำตอบนั่นแหละ Devil อะนะคิดเอาแล้วกันว่าอะไรนั่นคืออะไรนะคะ คุณคงจะรู้แหละว่าคือสิ่งไหน <laughs> นะคำตอบอะแต่ละคนมีอยู่แล้วแหละคุณรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรอะนะคะเนาะ โอเคนะความรู้สึกของเขาข้อความรักจากเขาถึงคุณนะคนที่ต้องการอยากจะกลับมาติดต่อสื่อสารเนี่ยเขาคิดประมาณนี้รู้สึกประมาณนี้นะ ขอให้มีความสุขมากๆถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดูดวงส่วนตัว 990 บาทโอนยอดแล้วดูได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ